สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่านะคะ เดี๋ยวดิฉันคงต้องเอาให้ดูให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งว่านายนาทีพูดถึงวันที่ 26 ไว้อย่างไร พอโดนจับได้ไล่ทันก็โกรธ ว่ากูจะไปหรือไม่ไปทนายกูจะไปหรือไม่ไปก็ได้ แต่วันนั้นตอนที่พยายามอ้อนขอเงินว่าจะต้องไปรับรองทนายจะต้องไปดูแลทนายนั้นเนี่ย คุณพูดไว้อีกอย่างหนึ่งนะคะ นายนาทีฟาดงวงฟาดงาไม่หยุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวันที่ 26 ที่เคย ออดอ้อนหาเงินจาก FC คือทุกครั้งพอมีอะไรก็จะมาบอก FC ว่าวันนี้ต้องไปรับทนายวันนี้ต้องไปดูแล ต้องมีค่าใช้จ่ายหาเงินค่าน้ำมัน แล้วก็ขึ้นไลฟ์ขายของ FC ก็เห็นว่าอุ้ยนี่เป็นการ งานนี้ไอ้โล้นตายแน่นั่นนู่นนี่ก็สนับสนุนว่าเออนี่เขาเป็นคนกล้านะ เราต้องช่วยเขาหาเงินค่าทนายอะไรทั้งหลายแหละ ก็จะซื้อของให้ แต่งวดนี้นะคะในวันเดียวกันเนี่ยวันเนี้ยโดนแหกสองเรื่อง ไม่ว่าเรื่อง การที่จะไปบริจาคของทางใต้แล้วอ้างว่าเป็นโปรเจกต์ของตัวเอง จริงๆแล้วตอนนี้มันเปิดออกมาแล้วว่าไม่ใช่ ต้องยอมเปิดออกมาแล้วนะคะ ไอ้ที่หลอกขายข้าวขายของอะไรนั่นไปเนี่ย ได้เอาเงินไปช่วยสมทบกับเขาหรือเปล่า ก็ไม่มีใครรู้เพราะเราเห็นว่าตัวหลักคืออีกครอบครัวหนึ่งคือ กลุ่ม กวนของสุราเอกจีน แล้วก็มีกลุ่มกวนของเพื่อนเขาที่ทำไม่มีชื่อไอ้ขาหมูร่วมอยู่ในนั้นเลยแม้แต่น้อย ตัวเองไปแอมแปะ แต่มาบอก FC ตัวเองว่าเป็นตัวตั้งตัวตีพอโดนแหกถึงสองเรื่องจากดิฉันก็เลยออกมาดิ้น ออกมาดิ้น เอ้าออกมาดิ้น ปุ้มอย่างนั้น ปุ้มอย่างนี้ จะเรียกอะไรเรียกไปเลยค่ะ จะอีปอบอีปุ้มอีเหลือง ฉันไม่สนใจหรอกค่ะศักดิ์ศรีของคนเราเนี่ย มันอยู่ในใจมันอยู่ที่ตัวเราเองไม่ใช่ที่ปากโสโครกของไอ้ชาติชั่วบางตัวไอ้มิจฉาชีพที่จะออกมากลด่าแล้วจะทำให้ดิฉันต่ำลง ไปฟังค่ะ ว่าไอ้คนคนนี้ แต่ละคำแต่ละคำของมันหาความจริงไม่ได้เลย
นะครับ เออ ฝากไว้ให้คิดพิจารณาในปุ้ม อะไรที่มึงเบาได้มึงเบาวะปุ้มเอ้ย มึงจะหาตีนให้ลูกมึงไหนทุกวันให้ลูกมึงก็เครียดไอ้ปุ้ม
ขอโทษนะนายนาทีฉันแหกความจริง ฉีกหน้าคุณ แล้วคุณจะไปทำอะไรลูกสาวฉันได้ อย่าคิดนะว่า FC คุณจะเชื่อจริง ๆ เรื่องบ่อบาดาลเรื่องแปลงสองก็เห็นแล้วว่าพวกคุณมันไม่มีไกด์พยายามเสเหลือเกิน พยายามเสเหลือเกิน แต่ละครั้งที่ทำคอนเทนต์ขึ้นมาก็คือ หาแดกกับ FC หลอกให้ FC จ่ายค่านั่น จ่ายค่านี่ จ่ายค่าจ้าง กูถามจริง ๆ มึงหลอกให้อีแอนแดนไกหำจ่ายให้ไอเดี่ยวเนี่ย2,000มึงให้ไอเดี่ยว2,000หรือเปล่า กูถามหน่อย กูถามหน่อย ฉันไม่มีทางเบาในการฉีกหน้ากากพวกมิจฉาชีพหรอกจ้ะ อย่าลืมนะว่าฉันฉีกเธอได้ครั้งหนึ่งสองครั้ง อย่ามาพูดอุ้ยทองปลอมเอาหลักฐานมาสิ โกงแชร์เอาหลักฐานมาสิ ฉันเอาออกมามากมายเธอก็ไม่เคยยอมรับสักทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนอย่างเธอไม่เคยยอมรับความจริงเธอโกหกตอแหลไปเรื่อยทำไปฉันก็ฉีกเธอไปเรื่อยเหมือนกันจะบอกโว้ยเบาได้ก็เบาเสือกเหี้ยอะไรกับกู
นะครับอะไรที่มึงเบาได้มึงควรที่จะเบา มึงไม่เข้าใจหรอว่ากูประกาศแล้วกูไม่ไกลเกลี่ยกับพี่โล้นกูไม่ไกลเกลี่ย นัดไกลเกลี่ยเนี่ยโจทย์จะไปก็ได้หรือไม่ไปก็ได้ เข้าใจปะ แต่กูไม่ไปเพราะกูประกาศกูไม่ไกลเกลี่ยกูจะไปทำไม ฮะ จริงป่ะ ทนายกูจะไปคนเดียวหรือว่ากูจะไม่ไปหรือว่าทนายกูไม่ต้องมาก็ได้ก็ไม่สิทธิ์ของพวกกูมึงไม่เสือกอะไรอ่ะ ฮะ เสือกอะไรก่อนคะ ตอบ ปุ้ม ปุ้มตอบอีปุ้มปุ้มเสือกอะไร ฮะ
แล้วเธอล่ะเธอเสือกอะไรกับเรื่องของสาวิตรีถ้าเธอเสือกเรื่องของสาวิตรีเรื่องของคนนั้นคนนี้ได้ไปเสือกเรื่องของไอ้พวยเอามาพูดให้คนเชื่อว่าไอ้พวยจะออกจากคุกไอ้พวยจะได้รับการประกันตัวสารพัดมึงยังเสือกได้เลยทำไมฉันจะเสือกเรื่องเหี้ยๆแบบนี้ไม่ได้นะ ฉีกหน้ากากคนเหี้ยๆนะคะให้ FC มึงได้เห็นว่าคนอย่างมึงเนี่ยโกหกพกลมโกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลยังไง FC ไอ้พวยมาฟังเอาไว้นะคะขนาดไอ้พวยอีเถิกยังไม่เอาคนคนนี้เลยอนุวัฒน์ยังพูดอยู่ตลอดเวลาว่าอย่าไปฟังไอ้พวกไปทำคอนเทนต์ทั้งหลายพวกคุณยังฟังมันอีกเหรอยังเชื่อเหรอว่าทุกวันนี้ที่มันพูดเนี่ยมันหวังดีกับไอ้พวยอีเถิกมันไปด่าไอ้พวยลับหลังตั้งกี่ครั้ง มันกับไอ้พวยไม่เหยียบเงาไม่เผาผีกันแล้วคุณรู้หรือเปล่า งานวันบวงสรวงเนี่ยใครๆก็กลับไปได้แต่ไอ้เวรนี่ไม่มีใครต้อนรับมันอย่างแน่นอน เพราะทุกคนเขารู้ความเหี้ยของมัน จะไปเหยียบนาก็จะเป็นเสนียดจังไรกับนาเขานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าฉันจะเสือกมีสิทธิ์ค่ะ หน้าที่ของพลเมืองดีกระชากหน้ากากไอ้คนที่ทำมาหาแดกกับการหลอกลวงคำโกหกพกลมทั้งหลาย มึงพูดไว้ว่ายังไงวันนี้มาบอกก็ มึงเนี่ยไม่ไปกูรู้อยู่แต่มึงบอกว่ามึงเนี่ยจะต้องไปดูแลทนายต้องไปรับทนายทนายจะมาเดี๋ยวมึงต้องไปจ่ายค่าห้องไปเช่าห้องไปดูแล แต่พอมาวันนี้พอถูกทวงเอาแล้วมึงจะไปหาดใหญ่เนี่ยแล้วทนายมึงล่ะทนายกูจะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ อีกอย่างหนึ่งนะคะ มันมีเหรอคะ อัยการเป็นโจทก์ แล้วมีนัดไกล่เกลี่ย มันมีเหรอ มึงไปแจ้งความทนายสมเกียรติไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ อันนี้มันคนละเรื่องกันเลยนะ มันคนละเรื่องกับที่ มึงเอาทนายของบูมน้อย ไปที่ศาล นครปฐม ตกลงมึงแจ้งความ ทนายสมเกียรติหรือมึงฟ้องตรงทนายสมเกียรติกันแน่กูงงไปหมดแล้ว
อัปเดตคดีของพี่หัวปลาไหลหน่อยกับไอ้ขาหมูหน่อย นะครับในนิทานเรื่องนี้ครับนะ ก็วันที่26นี้นะครับ นะครับศาลนะครับ ศาลนัด ไกล่เกลี่ยวันที่26นี้นะครับนะ ก็แล้วก็ อัยการเนี่ยเป็นโจทก์นะครับ เป็นโจทก์ฟ้องนะครับนะถ้านะครับนะพี่หัวปลาไหลหรือพี่โล้นเนี่ยไม่มาก็ต้องถูกออกหมายจับ นะครับต้องถูกออกหมายจับนะในวันที่26นี้ ที่จังหวัดนครนนท์ นะครับในนิทานเรื่องนี้ ก็เลยมาอัปเดตให้กับ FC ทุกคนได้ฟังว่านะครับนะ วันที่26นี้ผมก็ต้องไปทนายนะครับนะ ผมจะไปก็ได้หรือผมไม่ไปก็ได้นะครับทนายแจ้งแล้วแต่ว่าทนายมาเราก็ต้องไปต้อนรับ นะจองที่พักจองโรงแรมนะครับต้องดูแลทนายทนายก็จะเดินทางมานะครับทนายของร้อยเอ็ดนะครับก็จะเดินทางมาในพรุ่งนี้ นะครับพรุ่งนี้นะครับ เดินทางมาถึง นครนนท์นะครับนะนครนนท์ก็คงจะมาช่วงเย็นๆนะผมก็ต้องไปรับทนายนายสี่ครับนะเรื่องที่อยู่ที่6นะครับคดีของไอ้ขาหมูนะครับกับพี่หัวปลาไหลหรือพี่โล้นในนิทานเรื่องนี้ครับก็นัดไกล่เกลี่ยวันที่26นะครับ นะแล้วก็เดือนหน้านะครับนัดไต่สวนมูลฟ้อง นะครับ เดือนหน้านัดไต่สวนมูลฟ้องแต่ว่าไอ้ขาหมูมันก็แจ้งมาแล้วนะครับว่า ขาหมูมันแจ้งผมมานะครับว่ามันไม่ไกล่เกลี่ยนะครับ
คุณจำคำพูดของคุณในวันที่ 24 ในขณะที่นั่งอยู่ในบ้านของพวกเอกจีนได้ไหม คุณพูดไว้แบบนี้จำได้หรือเปล่า ว่า 26 เป็นนัดไกล่เกลี่ยอัยการเป็นโจทก์ คุณจะไปหรือไม่ไปก็ได้ทนายแจ้งมาแต่ทนายเนี่ยจะมาแล้วคุณก็มีหน้าที่จะต้องไปต้อนรับขับสู้ไปดูทนาย แต่วันนี้คุณพอถูกถามว่าอ้าว ไม่ไปนัดไกล่เกลี่ยแล้วเหรอ ไม่ไปนัดไกล่เกลี่ยแล้วเหรอยังไงเหรอ คุณไม่ไปรับทนายอะไรเลยด้วยซ้ำคุณจะเดินทางไปใต้อย่างเดียวลืมคำพูดกูจะไปหรือไม่ไปมาเสือกอะไรด้วยกูมีหน้าที่จับเหี้ยนะไอ้ไหนเหี้ยกูถ้ากูแฉอะไรได้กูเปิดโปงอะไรได้กูเอาความจริงมาตบหน้าได้ให้เหี้ยมันดิ้นกูเอาหมดจ้านะจ๊ะ อย่าเล่นกับยาน กูมีแต่ความจริงที่พูดออกไปน่ะให้มันรู้ไปว่าไอ้สารพัดเหี้ยไอ้อะไรแต่ละตัวอย่างพวกมึงเนี่ยจะอยู่ยั้งยืนยงได้เหรอ จะไปทำบุญจะไปทำอุ้ยทำบุญให้นั่นให้คนนั้นคนนี้ดู เงินมึงสักเฟื้องหนึ่งก็ยังไม่มีเลย ค่าน้ำมันก็อีแอนแดนไกลหำเป็นคนจ่ายให้ เงินที่ได้มาจากขายกระเป๋านั่น เวลามึงขายกระเป๋า คนที่ได้เงินคือเจ้าของกระเป๋าอาจจะเป็นเมียหรืออาม่าของมึง แต่มึงได้แค่ค่าจ้าง มึงได้แค่ค่าจ้างในการขึ้นไลฟ์เท่านั้นเอง ครั้งละ 2,000 2,500 ไม่เกินนั้น เพราะฉะนั้นมึงไม่ได้ร่วมอะไรเลยในการลงทุนในการไปช่วยคนครั้งนี้ แต่มึงเอาคอนเทนต์เอาชื่อเสียงอยู่คนเดียว หลอก FC มึงว่ามึงนี่โอ้โหทุ่มเต็มที่ ไม่มีเลยค่ะ เงินของเอกจีนทั้งนั้น เงินของนักการเมือง เงินของผู้ใหญ่ทั้งนั้น ไอ้ขาหมูไม่ได้ออกแม้แต่สตางค์แดงเดียว